ปลาสลิดเป็นปลาน้ำจืดของไทย พบได้ในหลายภูมิภาค แต่เมื่อกล่าวถึงปลาสลิด หลายท่านมักนึกถึงปลาสลิดบางบ่อ จากอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ และมีคำขยายตามว่า อร่อย ทางโรงเรียนของเราจึงได้เลือกปลาสลิดเป็นวัตถุดิบหลักในการทำเมนูน้ำพริกเผาปลาสลิดค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำพริกเผาปลาสลิดกันนะคะ ปลาสลิด กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก กะปิ ใบมะกรูด น้ำมันพืช ขั้นตอนแรกของการทำเมนูนี้นะคะ คือการนำกระเทียมและหอมแดงมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการนำไปผัดให้หอมในกระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาแล่เนื้อปลาสลิดโดยใช้มีดกรีดลงไปในบริเวณกระดูก เพื่อให้ได้เนื้อปลาออกมาสองซีกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำกระเทียมที่เราซอยไว้มาทอดให้เหลืองกรอบแล้วตักพักไว้ จากนั้นนะคะ เราจะนำหอมแดงที่เราซอยไว้มาทอดแล้วตักพักไว้ ตามด้วยการทอดใบมะกรูด พริกแห้ง และสุดท้ายนะคะ เราจะนำปลาสลิดที่เราแล่ไว้มาทอดให้เหลืองกรอบแล้วตักพักไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำพริกแห้งที่เราทอดไว้มาปั่นให้ละเอียด ตามด้วยการนำปลาสลิดที่เราทอดไว้มาปั่นให้ละเอียดค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไปให้ร้อน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก กะปิ น้ำตาลปี๊บ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส จากนั้นเราจะใส่กระเทียมเจียวและหอมเจียวที่เราทอดไว้ลงไป ตามด้วยพริกแห้งและปลาสลิดที่เราปั่นไว้ลงไปผัดให้เข้ากัน สุดท้ายใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ได้สีสันและกลิ่น เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกเผาปลาสลิดแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเมนูข้าวผัดมันกุ้งเสวย ขั้นตอนแรกเราจะตั้งกระทะให้ร้อน และนำกระเทียมซอยที่เราเตรียมไว้ มาผัดลงในกระทะให้สุกและเหลืองหอม พอเราผัดกระเทียมจนได้ที่แล้วนะคะ เราจะนำมันกุ้งเสวยที่เราเตรียมไว้ ลงมาผัดในกระทะกับกระเทียมจนได้ที่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ เทลงในกระทะเพื่อผัดกับมันกุ้งที่เราผัดไว้ และตักใส่ถ้วย กดให้แน่นเพื่อนำไปตกแต่งจาน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ